เนี่ยไลฟ์อยู่ที่บ้านไง
อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน
เพราะที่เขตก็อาจไม่มีไฟถ้าไม่มีไฟใช่ไหม
อ๋อ
เซลล์ก็จะไม่มี
เดี๋ยวพี่ดอนรอก่อนนะอย่าเพิ่งไปเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปเอาเสื้อให้แม่ผู้ใหญ่ด้วย
แล้วทำไมพี่ดอนไม่ไปรำด้วยล่ะคะ
อ๋อเพราะว่าผมรำไม่เป็นนะครับ
อ๋อ
ไม่พี่ดอนเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้เขาไม่ชอบแบบล้ำอย่างนี้มันไม่ใช่แนว
ครับว่า เออ ใช่
อ๋อ
พี่ดอน
ไม่ใช่เนี่ยของชายนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่แนวของฉัน
ชายจะม่วนนะห้ามอย่างเดียวแล้ว
โอ้ม่วนนะฮะ
โน่นเนี่ย
เอายิงง่ายง่องเลย
อ๋อ
รถแห่โน่นของชายอะ
ก็จะเป็นใช่ใช่ใช่นั่นแหละจังหวะ
เหมือนบ่าวหนู
อย่างเงี้ยจังหวะง่วงนอนนะ
บอกว่า
อ๋อแบบว่าจังหวะแบบหน้าห้านนี่มันจะตายใครจะตายมันบ่
ผม พอจังหวะลำเสิงลำอะไรผมจะง่วงนอน ถ้าจังหวะมันๆหน่อยก็ใช้ได้แล้วก็โอเค
อ๋อ
ก็จะได้ บอกให้ไปเต้นก็เต้น
พี่ดอน ขอบคุณนะคะที่อยู่เคียงข้างลุงพลมาโดยตลอดันะคะ
คร บ ผมก็จะอยู่ผมก็จะเหมือนเดิมอย่างนี้
ก็จะเป็นดอนอิมพอสซิเบิลคนเดิม
ใช่ใช่ผมก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น
ขอบคุณพี่ดอนนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ดอนรอก่อนนะเดี๋ยวไปเอาเสื้อมาให้คลิปนี้ขอ
ค่ะ ค่ะ
ก็อ๋อเสื้ออ๋อ
ฝากไว้แค่นี้นะคะ
แล้วแล้วแล้วพี่ดอนไปไหมพรุ่งนี้
โอเคกันตั้งแต่วันนั้นเนาะ
พอพี่ดอน ไปไหมพรุ่งนี้นี่
นะพรุ่งนี้บอกไปอยู่
ดอนอย่าเพิ่งไปเด้อ
แต่พี่ดอนรออยู่ตรงนี้แหละ
ไปอยู่
เดี๋ยวพี่ละวัน
พรุ่งนี้ก็จะไปอยู่นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ไปกับลุงให้กับลุงอยู่ ไม่เพราะ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ช่วงหนึ่งเนาะ
อ๋อ
ถ้าช่วงนั้นว่างแล้ว
แล้วช่วงนี้ไปทำอะไรอยู่ช่วงนี้
ก็เสร็จ จากทำสวนแล้วก็ มางานแล้วก็มาเสร็จก็จะว่างหน่อย เพราะปัญหามันมีเยอะ
อ๋อ
ปัญหามันมีหลายเนาะเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่เป็นมีเชื้อโควิด
เอา
ก็พักกักตัวแล้วก็หายครับ ก็หายก็มาพ่อตาเสียอีกแบบนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วแม่ผู้ใหญ่แล้ว
จ้ะ
โอเคโอเค
นี่ค่ะหน้าบ้านเนาะขอบคุณพี่ดอนมากค่ะ
เนี่ย ครับ
บรรยากาศหน้าบ้านนะคะ อยู่ที่หน้าลานอูปู่นะคะเนาะ เดี๋ยวคงจะมีลำต่อหรือเปล่านะคะ
ใน เลขหรือเปล่า
ฮะ
เลขว่างูนี่
ยังจะได้บอก
ได้แล้ว เลขออกเลย
ไปหาเก็บมะม่วงนะคะ อุ้ย นี่ไง นี่ค่ะมะม่วงสุกแล้วนะคะเนาะ มะม่วง ลุงอายุบอกมะม่วงสุก เนี่ยเอาบ่ มะม่วงกสอ จ้า จ้า ลุงบอกว่าเอาไปต้อน FC ของแม่ผู้ใหญ่นะคะเนาะ
มีไหม
มีนี่ไงเยอะแยะ
สุกเอาไปทำอะไร
นี่ เอามากินสิคะ ทางนี้ก็ยังมีรำอยู่นะคะเนาะ
ไม่รู้นะคะพี่ดอนก็ นานๆมาทีน่าจะไปเล่น
บุตรดี แม่ดาอยู่ไหนคะ แม่ดามาแล้วค่ะ ปักหมุดขายของแล้วค่ะ คุณบุตรดี คุณอะไรนะคะนี่ คุณมือปราบนะคะ ไปเก็บมะม่วงมาค่ะ คุณสมจิตนะคะ ปะที่คุณประทีปให้หัวใจบวกๆมานะคะสวัสดีค่ะแม่ดาขายของนะคะขายของแล้วค่ะมือปราบ เพิ่งมาจากเลี้ยงวัวครับ พี่บุตรแม่ดาไม่อ่านคอมเมนต์เลยโอ้ยมัวแต่เก็บมะม่วงอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่เหมินมาแล้ว มือปราบสวัสดีครับคุณบุตรดี บุตรดีแม่ดาแม่ดาแม่ดานะคะแม่ดามาแล้วขายของ แม่ดามาแล้วขายของขาย ของถึง ขายของขายของนะคะขายเรียบร้อยแล้วนะคะ มือปราบสวัสดีครับคุณ ปิ่นทวน สมควรนะคะจะบวกบวกมานะคะมือปราบสวัสดี ครับคุณจันทนา ปิ่นทวนให้หัวใจบวกๆมานะคะกดให้แล้วนะคะขอบคุณนะคะมือปราบสวัสดี คุณเพชร มือปราบสวัสดีครับคุณสิทธิศักดิ์ คุณเพชรสมนึกขอบคุณนะคะมือปราบกดให้แล้วดูติดโฆษณาอยู่ครับ สิทธิศักดิ์นะคะขอบคุณนะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณเท่ๆนะคะคอมเมนต์เข้ามาใหม่นะคะ FC ทั้ง21ท่านนะคะ ตอนนี้ก็ดูลำไปก่อนนะคะ FC เนาะ
สวัสดีนะคะพี่หลอดมาแล้วจ้า นะคะพี่หลอด
ผู้จัดการตลาดน้อยหายไปไหน
หัวใจ บวกบวกมานะคะสวัสดีครับฟันเหลา พี่หลอดนะคะสวัสดีนะคะนครโสพลนะคะ
มีอีก
หญิงเล็กพันบุตรนะคะ
มีรำอีก มีรำชุดที่สามต่อนะทุกคน
รำชุดที่สามนะคะ วันนี้จวดจวดเลยนะ
แป้งปูนะอ่ะรำต่อทุกคนมีรำต่อชุดที่สามนะอย่าเพิ่งไปไหน
นี่แม่ใหญ่กับแม่ใหญ่นะคะอดีตแม่ใหญ่กับแม่ใหญ่หัวสูงนะคะ
เราก็ปักหลักอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
จะรำนะคะ
ไม่ไปไหนนะคะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับฮันนี่ซีกกอกนะคะ
มือปราบผม
มาดูรำต่อนะคะ
ครับผมคุณบุตร
อยู่กับฮันนี่ซีกกอกนะคะ
คุณลาวคำแสงแก้วนะคะโยกโยกนะคะคุณลาวคำขอบคุณนะคะคุณลาวคำ
รำรำรำวันนี้รำแบบจวดจวดไปเลยนะคะรำปูด้วยนะคะ
คุณบุตรดีนะคะ รำขอพรไปเลยค่ะ คุณบุตรดี บุตรดีสวัสดีค่ะนะคะ
ทำไม คะ
รำขอพรไปพร้อมกับ แม่ผู้ใหญ่กับอดีตแม่ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
When was the last time you saw her? I test.
จะรำขอพรนะคะ แม่ผู้ใหญ่โกสูงบอกว่าไหนไหน
ใช่ค่ะน้องพลอยค่ะเมื่อกี้น้องพลอยกับย่าชีค่ะ
ไหนไหนๆก็มาแล้วนะคะ นานๆมาทีก็จะรำขอพรปู่ปาริจิตนะคะ
FC เมื่อกี้ที่แอดขึ้นปุ๊บแล้วแอดก็หายไปเลยนั่นแอดไป
สาธุสาธุเลยนะคะ
ทำคลิปพี่ดอนค่ะ
FC ขอพรไปเลยนะคะ แม่ผู้ใหญ่จะเป็นคนรำแล้วนะคะ
เพื่อให้แม่ผู้ใหญ่
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา